สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องรุ่งสารดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้เป็นวันที่สบายสบายนิดหนึ่ง เนื่องจากว่านำท่านผู้ชมมานั่งอยู่กับพื้น ด้านหน้าโต๊ะหมู่บูชา ชุดใหม่ รวมทั้งพรมพื้นใหม่ ที่ผู้บังคับบัญชาของผมพลตรีวิสิทธิ์บรรณกิจ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่34ท่านได้กรุณาอนุมัติให้ผมจัดหานะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพื่อใช้ในกิจกรรมของหน่วย และเนื่องในโอกาสวันทหารผ่านศึกวันที่3 กุมภาพันธ์ก็ดี วันนี้เป็นวันอังคาร หลังจากเสร็จกิจกรรมไหว้พระสวดมนต์ประจำสัปดาห์แล้ว ก็ จะถือโอกาสนี้ นำความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากกับท่านผู้ชม หรือท่านที่สนใจ ทั้งนี้ก็สืบเนื่องมาจากว่าแฟนรายการท่านหนึ่ง ท่านได้ คอมเมนต์มาในช่องว่าอาจารย์ครับ ผมขอคำถวายเสื้อกางเกงเพื่อผู้ตายที่ถูกต้องหน่อยครับ ผมเห็นว่าคำถามนี้ เป็นคำถามที่น่าสนใจ เพราะว่าผู้ที่ทำหน้าที่เป็นพิธีกรมัคคนายกหรือศาสนพิธีกรก็จะประสบกับปัญหาคำถวาย เพราะว่าคำถวายในศาสนานั้น มีไม่กี่ชุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เรารู้กันอยู่ก็มีอยู่3ประเภทหลักๆนะครับภัตตาหารมัตตกะภัตตาหารและของแห้งนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะตอบคำถามนี้ว่ามีหรือไม่มี ผมจะนำท่านผู้ชมไปเรียนรู้ที่มาของคำและคำศัพท์ภาษาบาลี ที่เกี่ยวข้องกับคำว่าผ้ากันก่อนว่ามีคำอะไรบ้าง จากการศึกษาค้นคว้าของผม พบว่า คำว่าผ้า มีคำศัพท์อยู่หลายศัพท์ครับท่านผู้ชม เช่นคำว่าวัฏฐะแปลว่าผ้า คำนี้เป็นคำพูดแบบรวมๆหมายถึงผ้าทุกชนิด ไม่ได้แยกว่าเป็นผ้าอะไร พูดแบบกลางๆเป็นคำพูดรวมๆ อาจจะเป็นเสื้อก็ได้ อาจจะเป็นกางเกงก็ได้ อาจจะเป็นผ้าห่มก็ได้รวมความว่าผ้า ศัพท์ที่สองคือคำว่านิ ผ้าเป็นเครื่องนุ่ง ผ้าที่สำหรับใช้นุ่ง ซึ่งศัพท์ที่สองนี้ หมายถึงเฉพาะที่เป็นเครื่องนุ่ง อาจเป็นกางเกงเป็นสโลงเป็นผ้าถุงก็ได้เป็นผ้าสำหรับใช้นุ่ง แต่ไม่ได้เจาะจงไปว่าเป็นเครื่องนุ่งแบบไหนนะครับ ศัพท์ที่สามคือศัพท์ว่าปารุปนะ ผ้าเป็นเครื่องห่ม ผ้าเป็นเครื่องห่มนั้น หมายถึงผ้าที่ใช้ห่ม ซึ่งในกรณีนี้เรากำลังสื่อถึงผ้าห่มซึ่งคนไทยเราเรียกกันว่าผ้าห่ม ผ้าที่ใช้สำหรับห่ม อาจจะเป็นผ้าขนหนูที่ใช้คลุมไหล่ก็ได้ ผืนไม่ใหญ่นะก็ถือว่าเป็นผ้าห่มเหมือนกัน ศัพท์ที่ สี่ก็คือศัพท์ว่านิวาสนะปารุปนะ ก็คือเอาคำว่านิวาสนะและปารุปนะมาสมาสกันเป็นหนึ่งศัพท์ เป็นนิวาสนะปารุปนะ แปลว่าผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่ม แสดงว่ามีทั้งเสื้อมีทั้งกางเกงสมมตินะครับเพราะว่าผ้าเป็นเครื่องนุ่งและห่มเห็นไหมครับ ดังนั้นเมื่อพิจารณา จากคำศัพท์ ทั้งสี่ศัพท์คือวัฏฐะ นิวาสนะ ปารุปนะนิวาสนะปารุปนะแล้ว เมื่อพิจารณาจากคำทั้งสี่คำศัพท์ทั้งสี่ศัพท์ ศัพท์ที่สอดคล้อง กับคำถามที่แฟนรายการถามเข้ามาที่ขอคำถวายเสื้อกางเกง อุทิศให้กับผู้ตายนั้น ที่ใกล้เคียงที่สุด สื่อความหมายตรงตัวที่สุด ก็คือศัพท์นี้ครับท่านผู้ชมครับนิวาสนะปารุปนะ ผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่ม เอาละครับ สมมติว่าเราตกลงกันจะเอาศัพท์ว่า นิวาสนะปารุปนะ มาผูกเป็นคำถวายกัน มีวิธีการอย่างไร ผมขอแนะนำตามแนวทางของผมนะครับ ขอเน้นย้ำนะครับว่าตามแนวทางของผมนะครับ ท่านอื่นอาจจะมี ก็มานำเสนอเพื่อเป็นธรรมวิทยาทานร่วมกันเพื่อเป็นความรู้ แต่ถ้าหากว่าท่านใดยังไม่มีผมขอเสนอตามแนวทางของผมดังต่อไปนี้ครับ ตามแนวทางของผมนั้น การที่จะผูกคำถวายขึ้นมาสักชุดหนึ่งนะครับ เราต้องไปค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องก่อนนะครับก่อนที่จะนำคำว่านิวาสนะปารุปนะไปใช้ ผมได้ตรวจสอบในเบื้องต้นแล้ว คำว่านิวาสนะปารุปนะนั้น เป็นนปุงสกลิงครับท่านผู้ชม ก็คืออยู่ในลิงประเภทที่3ไม่มีเพศ ซึ่งในภาษาบาลีนั้นจะแยกเพศ หรือแยกลิงออกเป็น3ลิง ปุงลิงผู้ชาย อิทธิลิงผู้หญิงนปุงสกลิงไม่มีเพศนะครับผมได้ตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว นิวาสนะปารุปนะนั้น เป็นอาการันในนปุงสกลิงครับ สระที่สุดศัพท์เรียกว่าการันในภาษาบาลีลงท้ายด้วยคำว่าอะเพราะฉะนั้นนิวาสนะปารุปนะนั้น เป็นนปุงสกลิง และในภาษาบาลีนั้นท่านมีกฎอยู่ว่า ก่อนที่จะนำศัพท์ใดๆไปใช้จะต้องนำไปแจกวิภัตนามซะก่อนครับท่านผู้ชมจึงจะสามารถนำไปใช้ได้ และเราจะรู้ได้อย่างไรครับว่า แม่แบบแจกวิภัตนาม ของศัพท์นิวาสนะปารุปนะนั้นคือศัพท์อะไร รู้ได้ครับท่านผู้ชม อย่าลืมเบื้องต้นสิครับที่ผมบอกว่าเป็นอาการันในนปุงสกลิง อาการันในนปุงสกลิงที่เป็นแม่แบบ ท่านผู้ชมที่ชมคลิปที่ผ่านมาที่ผมได้นำเสนอ คำถวายเครื่องไทยธรรมของแห้งกับปิยพันดานี้ ก็คือศัพท์ว่ากุละตระกูลนี่แหละครับท่านผู้ชมใช้แม่แบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู อาการันในนปุงสกลิงแจกอย่าง กุละตระกูลนี่เป็นแม่แบบครับเรียกว่ากุลศัพท์ ตระกูลเป็นอาการันในนปุงสกลิง ผมขอยกตัวอย่างให้ท่านผู้ชมได้ดู เฉพาะวิภัตติที่เกี่ยวข้อง ก็คือปัทมาวิภัตติและทุติยวิภัตติเท่านั้นนะครับ ปัทมาวิภัตติกุลังกุลานิ ทุติยวิภัตติกุลังกุลานิทั้งปัทมาวิภัตติและทุติยวิภัตตินั้นมีรูปเหมือนกันครับกุลังกุลานิกุลังกุลานินี่คือแม่แบบ เมื่อได้แม่แบบของกุลศัพท์มาแล้วท่านผู้ชม คราวนี้เราจะเอาคำว่านิวาสนะปารุปนะ ไปแจกตามแม่แบบของกุลศัพท์ ก็จะออกมา เป็นตามนี้ครับท่านผู้ชม ก็จะกลายเป็น นิวาสนะ ปารุปนัง นิวาสนะ ปารุปนานิเห็นไหมครับ นิวาสนะปารุปนานิ นิวาสนะปารุปนัง นิวาสนะปารุปนานิ นี่คือการแจกตามรูปแบบหรือตามแม่แบบกุลศัพท์ นอกจากเราจะนำศัพท์นิวาสนะปารุปนะไปแจกตามแม่แบบกุลศัพท์แล้ว ศัพท์ที่เกี่ยวข้องที่ต้องพิจารณาเพิ่มเติมครับท่านผู้ชม ก็คือคำนี้ครับ อิมาศัพท์ ทำไมอิมาศัพท์จึงมาเกี่ยวข้อง ท่านผู้ชมลองนึกดูสิครับคำถวาย มาตกาภัตตาหารอิมานิมะยังพันเตขึ้นต้นด้วยคำว่าอิมานิใช่ไหมครับ เมื่อ นิวาสนะปารุปนะเป็นนปุงสกลิง อิมาศัพท์ ซึ่งเป็นวิเศษณสรรพนามประเภทอนิยม ที่จะมาทำหน้าที่ขยายนิวาสนะปารุปนะนั้นต้องเป็นนปุงสกลิงด้วยคือต้องมีลิงเสมอกันครับท่านผู้ชม และอิมาศัพท์ในนปุงสกลิงผมนำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเฉพาะสองวิภัตติเช่นเดียวกัน จะเห็นได้ว่าปฐมาพี่หนึ่งอิทังอิมานิเห็นไหมครับอิทังอิมานิ ทุติยาวิภัตติที่สองอิทังอิมังอิมานิ เพราะฉะนั้นศัพท์ที่เราจะนำไปใช้คือทุติยาวิภัตติก็คือ คำว่า นิวาสนะปารุปนานิ และศัพท์อีกศัพท์หนึ่งที่เราจะนำไปใช้ก็คือคำว่า อิมานิครับท่านผู้ชม เมื่อเราได้คำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาครับท่านผู้ชมครับ เราก็จะนำ ไป ผูกคำตามแม่แบบคำถวายที่มีปรากฏ เนื่องจากว่าแฟนรายการท่านถามว่าคำถวายผ้า หมายถึงกางเกงหมายถึงเสื้อเนี่ย เพื่ออุทิศแก่ผู้ตาย เพราะฉะนั้นแม่แบบของคำถวายที่ผมหยิบยก มาเป็นกรณีศึกษาในวันนี้ก็คือ คำถวาย มาตกะภัตตาหารครับท่านผู้ชม เพราะเป็นภัตตาหารเพื่อผู้ตาย เรา แปลกันว่าซึ่งมาตกะภัตตาหารเรียกว่าแปลทับศัพท์นะครับถ้าแปลออกสำเนียงอายตนิบาตภาษาบาลีแบบครบถ้วนก็คือภัตตาหารเพื่อผู้ตาย เราจะนำชุดคำนี้มาเป็นแม่แบบในการผูกคำถวาย ผ้าเพื่อที่จะอุทิศให้กับผู้ตายนะครับ ก็จะได้คำดังต่อไปนี้ครับท่านผู้ชม คำถวาย มาตกาภัตตาหารเป็นแม่แบบเราจะนำศัพท์ ปารุ นิวาสเราจะนำศัพท์นิวาสนะปารุปนานิเอามาใส่ ก็จะกลายเป็นคำถวาย ก็จะกลายเป็นคำถวาย กางเกงและเสื้อ เพื่อที่จะอุทิศให้กับผู้ตายดังนี้ครับท่านผู้ชมอิมานิมยังพันเต มัตตกานิวาสนะปารุปนานิ สาปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกานิวาสนะปารุปนานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ยาตกานัง กาลกตานัง ทีครัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่ม เพื่อผู้ตาย พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่ม พร้อมทั้งของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย แก่ผู้ล่วงลับไปแล้วด้วย ตลอดกาลนานเทอญนี่ครับท่านผู้ชมครับคำถวาย เสื้อกางเกงหรือว่าผ้าเป็นเครื่องนุ่งห่ม ซึ่งผูกขึ้นตามศัพท์ภาษาบาลีนิวาสนะปารุปนานินะครับที่ท่านผู้ชมขอเข้ามา ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นประการใดเกี่ยวกับคำถวายนะครับ ที่ผมผูกเข้ามานี้นะครับ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใด มีความเห็นเพิ่มเติมจะอธิบายเพิ่มเติมอย่างไรก็ด้วยความยินดีขออนุโมทนา หรือถ้าหากว่าท่านมีคำถวายเสื้อและกางเกงในแบบฉบับของท่านก็นำมาเผยแพร่ทางช่องรุ่งสารดีนะครับเพื่อเป็นการเผยแพร่วิทยาทานร่วมกันครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับโชคดีมีความสุขกันทุกท่านครับผมสวัสดีครับ